เหลือเชื่อมากๆครับ ปืนกลต่อสุรัตน์วันนี้ โดนแข้งของเจ้าเสาเอกสิทธิ์เชฟบุญธรรม เตะเข้าไปขาดลอยนะครับพลิกความคาดหมายหลายๆสำนักเลย เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศหลังเกมครับ ระหว่างปืนกลกับเจ้าเสาเอกเป็นอย่างไรครับไปชมเลยครับ
ปืนกลแล้วก็เสาเอกโอ้โหวันนี้ชกกันสนุกมาก
ใช่ครับ
อ่ะปืนก่อนแล้วกันวันนี้ผิดหวังกับผลการแข่งขัน
ก็
รู้สึกว่าตัวเองผิดฟอร์มไหมวันนี้
พอครับ
เกิดอะไรขึ้นครับน้อง
มัน <laughs> มันมันเร่งไม่ขึ้นครับ
เล่นไม่ขึ้น
มันว่าว่า มารถมาแบบรถมาเยอะด้วยครับ แล้วก็มาเดินต่อยเดินมาเดินทางไกลด้วยครับ
อืม
แต่ว่าไม่ก็ยอมรับแบบว่าแพ้แต่คือมันผิดฟอร์มที่เคยชก
อ่าฮะ อะไรที่เคยทำได้วันนี้ทำไม่ได้
ใช่ครับ มันช้าไปหมดเลย
เสาเอกมาเป็นไงบ้างสภาพร่างกาย
ก็มาดีครับน้องเขาก็เขาแก้มาดีครับ
อืม
แล้วโดนแล้วเราก็ยุบมันโดนไปมันยุบเลยครับ
จังหวะไหนที่เรามองว่าทำให้เกมมันเปลี่ยนทำให้เราต้องต้องกดดันมากขึ้นกว่าเดิมครับ
เร่งไม่ขึ้นนะครับจังหวะเดียวพอคือมันเร่งไม่ขึ้นแล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้เลยครับ
อืมลูกเล่นไม่ขึ้นเลย อืมเอามีอะไรจะพูดกับน้องเขาหน่อยไหมวันนี้
ก็ก็ดีครับน้องเขาแก้เกมมาดีครับแล้วก็ติดตามกันอยู่ตลอด
อืมอ่ะเสาเอกเป็นไงบ้างพี่บุญโกวันนี้ฟอร์มพี่เขา
ก็พี่เขาก็โอเคครับ ทำผมทำผมเจ็บขาแต่ยกสอง
เจ็บขาอะไรยกสอง
แต่ตรงนี้ครับ
อืมแล้วก็เก็บอาการไว้
เก็บอาการ
พี่เขารู้ไหมว่าเราเจ็บรู้ไหมรู้ไหมว่าเจ็บ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้อ่ะทำไมเราเจ็บแล้วเขาไม่รู้อ่ะ
ผมเก็บอาการ
ไม่กระซิบบอกเฮ้ยพี่ผมเจ็บแล้วเบาๆหน่อยไหม
เขาก็ย้ำผมก็ตายเลย
อืมเราคิดว่าจุดเปลี่ยนของเกมวันนี้ที่ทำให้เราดูได้เปรียบดูกดดันพี่เขาเนี่ยตรงไหนครับ
ก็แข้งขวาพี่เขาเหมือนเหมือนที่พี่เขาบอกเขาเล่นไม่ค่อยขึ้นเลย
อืม ดีใจไหมครับได้เอาชนะแทนเสาโทได้ด้วยวันนี้
ก็ดีใจ
ดีใจอยู่เนาะ
ดีใจ
ครับ
มีโอกาสที่จะเจอกันไหมอีกสักครั้งหนึ่งในความรู้สึกของเรา
ผมว่าผมต้องรีดลงมามันต้อง
อีกสักหน่อย
ยังอีกสักหน่อยครับ
ตอนวันนี้วันนี้ต่อยเท่าไหร่
อ๋อ มีต่อละยี่สิบ
ร้อยยี่สิบต้องสักสิบแปดสิบเก้าอะไรประมาณนี้ไหม
มันต้องมันต้องให้อีกสักไฟต์สองไฟต์ร่างกายมันยังไม่เข้าที่อะครับ
อืม ครับก็คือ
คือมันหยุดโควิดไปแล้ว
คือมันมันก็สุดจัดใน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 ระดับนี้แต่ว่าน้ำหนักจริงๆยังไม่ใช่
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อืมอ่ะเสาเอกเมื่อกี้ได้ยินพี่โอคงหลาพูดหนับหนุนได้พูดมาแว่วๆว่าสักสองปอนด์พระจันทร์ฉายมันยังไงกัน
ครับผมก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับก็
แล้วโปรโมเตอร์เลย
ครับ ถ้าพี่เขาต่อให้ก็ก็อยากจะลองแบบต่อยมวยเก่งด้วยครับก็แพ้ชนะก็ก็ว่ากันอีกทีนึง
อืม ถ้าพี่ปืนเขาทำฟอร์มสักสองสามไฟต์น้ำหนักเข้าที่เข้าทางพร้อมให้เขาแก้มือไหม
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับพอ
แล้วแต่โปรโมเตอร์นะและส่วนของเราอ่ะ
ครับผม ก็ก็ได้ครับ
ก็ได้เนาะ
ครับ
อ่ะปืนฝากอะไรถึงแฟนคลับ เอฟ ซี วันนี้ที่เชียร์เราแล้วก็ผิดหวังครับ
ก็ อยากขอโทษแฟนคลับนะครับวันนี้ก็ยอมรับนะครับว่าว่าผิดฟอร์มว่าทำให้ผิดหวังจริงๆครับ มันก็ มันเดินทางไกลด้วยเนาะแล้วก็น้ำหนักแล้วก็อะไรหลาย
อืมอืมครับ
ๆ อย่างครับมันมัน มันแพ้ผมไม่ได้เสียใจครับ แต่มันต้องแพ้ที่มีคุณภาพกว่านี้ครับผมก็ยอมรับตัวเองครับว่าวันนี้มันมันมันเร่งไม่ขึ้นจริงๆครับ
อืมคือ อืมอืม
ยกสองยกสามมันออกออกไม่ได้เลยครับ
ครับผม
มันมันผิดฟอร์มไปเยอะ
อืมโอเคครับเป็นกำลังใจให้ครับปืนกล
แล้ว คนเขาก็ตั้งความหวังไว้เยอะไฟต์นี้ลูกพี่ผมก็บินขึ้นมาจากระยองงานก็เยอะก็
อืมครับ ทุกคนก็
ใช่ครับ
มุ่งมั่นคาดหวัง
ถึงแพ้มันก็แพ้ให้มันสนุกกว่านี้นะให้มันแต่ว่า
อืมผิดหวังฟอร์มตัวเอง
ผิดหวังผิดหวังผิดหวังครับผิดหวังก็ขอโทษแฟนคลับขอโทษทุกทุกท่านครับ
โอเคครับ ครับสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ครับปืนขอบคุณครับเชิญเลยครับผมขอบคุณครับ
ครับพี่ อ่ะขอบคุณมากครับ นะครับเป็นกำลังใจ
อ่ะเสาเอก มีอะไรจะพูดกับแฟนคลับ เอฟ ซี ที่เชียร์เราวันนี้ลองกันเพียบเลย
ก็วันนี้ผมก็ทำเอ่อทำเล่นเลยครับ ก็ใครคิดว่าผมก็สู้บุญกบไม่เคยได้ครับเรียนเป็นรองเยอะเลยครับวันนี้
อืมเราเราลองไปเท่าไหร่
ก็ผมกบรองไปหมื่นเล่นไปหมื่นหนึ่งครับ
เล่นเองด้วยมือหนึ่งเฮ้ยแสดงว่ามั่นใจทำไมไม่บอกพี่บ้างอ่ะ
ครับ ก็เล่นทุกไฟเลยครับ
อืมแล้วไฟนี้มั่นใจมากเลย
ครับก็มั่นใจครับ
ไฟต่อไปมีรายการยังครับตอนนี้
ก็ยังครับ
ยังไม่มี
ครับผม
ก็อย่างที่ถามเมื่อกี้นี้พี่โอกงหลาก็วางไว้ที่พระจันทร์ฉาย
ครับ ครับผม
ได้สักสองปอนด์เขาว่าอย่างนั้นนะ
ครับร้อยสิบแปดกับร้อยยี่สิบก็ได้ครับ
แล้ว เราก็พร้อมเลยใช่ไหม
ครับผม
อ่ะท้ายที่สุดฝากอะไรถึงแฟนคลับ เอฟ ซี วันนี้ที่สุขสมหวังกับเสาเอกศิษย์เชฟบุญธรรมครับ
ก็ ไม่บอกว่าทำสำเร็จนะครับ ก็ไฟหน้าก็ทำให้ดีกว่าเดิมครับผม
ครับผมยินดีด้วยครับเสาเอกศิษย์เชฟบุญธรรมครับ
ครับผมขอบคุณครับ ครับ
ครับ